สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ถ้าเกิดมาพูดในเรื่องของคำว่าอินเทอร์เน็ตนั้น Google นั้นยังถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ Google นั้นเป็นผู้ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ได้ซื้อขายทางอินเทอร์เน็ต แต่วันนี้เท่าที่เข้าใจนะครับว่าการซื้อขายบนอินเทอร์เน็ตนั้นกลายเป็นธุรกิจธุรกรรมที่มีการเจริญเติบโตมากที่สุดและก็ใหญ่ที่สุด เป็นเพราะสาเหตุว่าทำได้ทั้งวันทั้งคืน ทำได้ทุกประเทศ และที่สำคัญที่สุดทุกคนก็สามารถที่จะค้าขายทำอินเทอร์เน็ตได้ วิธีการทำไม่ยาก ก็คือผู้ขาย ผู้ขายนั้นจะต้องมาจดลงทะเบียนแล้วก็ตั้งเป็นร้านค้ากับบริษัท ที่เป็นเจ้าของการที่ตัวเองนั้นเอาสินค้าไปตั้งไว้บนจอ อันนั้นถือว่าเป็นการโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะครับ อันนั้นก็คือเป็นส่วนแรกเป็นขั้นตอนขั้นแรกของการกระทำ ส่วนผู้ซื้อก็จะเปิดอินเทอร์เน็ตเช็คไปเรื่อยๆ โดยเขามีแบ่งกลุ่มครับว่าจะอยู่กลุ่มไหนก็คือหมายความว่า เขาจะเข้าไปดู หรือเข้าไปซื้อขายได้เลย แน่นอนครับการซื้อขายก็ถือว่าทุกอย่างตกลงผ่านอินเทอร์เน็ต สินค้าที่ซื้อขายในอินเทอร์เน็ตคงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือว่าสามารถส่งผ่านออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นหนัง ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ พวกนี้สามารถที่จะกดแล้วก็ส่งได้ ผู้รับก็จะรับได้ผ่านออนไลน์ ส่วนสินค้าที่จะต้องเป็นพัสดุ สิ่งของก็จะต้องมีการส่งของครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นก็จะยากกว่า แบบว่าส่งซื้อขายบนออนไลน์ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ กฎเกณฑ์การชำระเงินของ e-commerce ก็ใช้ทฤษฎีของ credit card มาโอนเงินให้ หรือมาเก็บเงินทางด้านปลายทาง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นระบบการเก็บเงินออนไลน์ทั้งสิ้นครับ ฉะนั้นธนาคารถือว่าเป็นตัวจักรที่จะขับเคลื่อน การจ่ายเงินในตรงนี้แหละครับ เมื่อการจ่ายเงินสำเร็จผู้ส่งของก็ได้เงิน ผู้รับของก็ต้องจ่ายเงิน ตรงนี้แหละครับกลายเป็นโครงสร้างของการซื้อขายออนไลน์ที่ทำให้หลายๆคนนั้นประหยัดเวลา แล้วหลายๆคนนั้นสามารถซื้อขายสินค้า โดยที่ตัวเองอยู่ในที่ไหนแห่งใดของโลกก็ได้ ฉะนั้นการซื้อขายออนไลน์มีเงื่อนไขในเรื่องการจ่ายเงินค่อนข้างที่จะเรียกว่ารัดกุมเลยทีเดียว นั่นก็ทำให้ปัญหาของการส่งสินค้าที่ไม่ตรงไม่ถูกกับใบสั่งน้อยลง และปัญหาของการสั่งซื้อสินค้าก็มีปัญหาน้อยลง นั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้การขยายตัวของการซื้อขายสินค้าออนไลน์เติบโตเป็นดอกเห็ดเลยครับ เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่าการพัฒนาตรงนี้เขาพัฒนากันไปถึงขั้นไหนแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ